เมนูนี่ ย่างก้อยใส่บักม่วง ผม มื้อนี้เฮ็ดเมนู เด็ดให้เบิ่งเมนูเด็ดน่ะเคยกินบ่ครับผมพี่น้อง หรือท่านผู้ชมครับผมมาเบิ่งเนี่ยผมจะเฮ็ดแบบอันนี้เด้อ ผมเพิ่งจะคิดออกอันนี้เอาเป็นเอาเครื่องในรวมดีกว่าครับผมเนาะ นี่ จะย่างก้อยบอกใส่บักม่วงย่างก้อยเครื่องในใส่บักม่วงเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งนะครับผมเดี๋ยวเป็นสุกก่อนเนาะ จัดไปครับ มาครับผมไปมาครับผม นี่ ซอยยิงๆเลยครับผมจะว่าเอาเนื้อนะครับเอาเป็นมื้อนี้เอาเป็นเมนูเป็นเครื่องในเนาะครับเนาะ ย่างให้สุกเลยนะครับเนาะ ตัวตับก็อาจจะสุกยากอยู่ตัวไม่ใช่ปัญหาอันนี้ย่างก้อยใส่บักม่วงเฮ็ดกินข้าวกับทีมงานนะครับผม แซ่บคือเก่า อันนี้เป็นตับวัวนะครับเนาะ บางๆแน่หน่อยนึงครับเนาะ แต่ได้กินแล้วก็หอมแล้วหอมทาแล้ว มาลงหม้อ ตับบักม่วงทาเลย ใส่แบบว่า ยำไปออกมีรสเปรี้ยวๆจังแซ่บๆรสชาติบักม่วงเนาะครับเนาะ แบบบ้านนอกบ้านนอกแบบสูตรนี้ สุดยอดด้วยเนี่ย เมนูเด็ดต่างจังหวัดด้วยเนี่ย ซอยลงไปเลยครับผม นี่โคโลเคเลคนไปเลย ยำไปเนี่ยยำบักม่วงพร้อม โอ้ยสุดยอดเท่านั้นแล้วเนี่ย แทนบักนาวครับผม เปลี่ยนรสบักนาวเปลี่ยนบักม่วงนะครับเนาะ ไปชูรส ข้าวคั่วให้แบบคล้ายลาบ ทั่วไปแล้วครับผมแต่เราจะใส่บักม่วงเนาะครับเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาครับผมเนาะ ลงไป จักจ่องนิดๆนะครับเนาะ ประมาณนี้ เราจะใส่บักพริก พริกทอด แล้วก็หอมรวม แล้วก็ต่อด้วยครับผมขาดไม่ได้กับใบมะกรูดนะครับเนาะ จั่งซั่นบ่แม่นลาบได้เนี่ย ลาบหรือย่างก้อยแหละครับ อีกๆมันจังแซ่บจังหอมนะครับเนาะ คนโคเลโคเลเลยครับผม บักพริกลูกโดดเมิดไหม ก็เลยเอาเป็นพริกทอดลงไปแทนนะครับเนาะสีบ่จ้าปานใดแต่ว่ารสชาติมันได้นะครับเนาะ รสชาติแบบนี้ ความเปรี้ยวบ่ต้องพูดถึงนะครับผมยำไปพร้อม กรุบๆ มันลงล็อกพอดีครับประมาณนี้แหละ เนาะสูตรนี้ บอกว่าเด็ด นะครับผม เด็ดจริงๆ นี่หน้าตาประมาณนี้ข่าพริกแดงสร้างสีสันมันหมด บ่ยากครับผมสำหรับเฮ็ดเมนูกับข้าว ขอให้บวกนะครับผมรังสรรค์ออกได้หมด นะครับผม ประมาณนี้ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับผมเมนูนี่ ย่างก้อยใส่บักม่วง แบบเครื่องในนะครับเนาะเนื้อเฮาก็บ่ มันเหมือดเรียกไปเครื่องในแทนจัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ของแซ่บ ลาบยโสซิ่งนะครับผม